กัดเลย
เสือ
หน้าตา โอ้ ถ้าจะโมโหมันไม่หยุด เอาละเอาละ นั่น เอาหยุดเต้นแล้ว
เอาทำไมมันหยุดอะลูก ทำไมมันหยุดอะลูกเอ้า
เอาละเอาละ เอาเท้าเขี่ย
นี่มันเต้นเนี่ยมันเต้นเนี่ย สวัสดีสวัส
เซิร์ฟเวอร์บอกไม่ไหว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เซิร์ฟเวอร์บอกไม่ไหวละ
เอาไม่สนใจเลย
ถ้าจะโมโหเต้นอะไรนักหนา
จับเสือกระชาก
ลากคอ
อ้าว หยุดแล้วลูก
เอาเกิดอะไรขึ้น
มันก็หยุดแล้ว
เกิดอะไรขึ้น
ไปดีกว่า
พักก่อนเหนื่อยมันเต้นทีไร คุณน้าเหนื่อย